ประชุมทุกท่าน นะวันนี้มี มาประชุมกันไปแล้ว นะเมื่อกี้วันที่ 21และวันที่ อาตมาภาพก็ จะแจ้งของวัดเราก็ดำเนินกิจกรรมไปตลอดขอเมตตา ขบวนแห่ ของวัดสูง ในวันที่ 18อันนี้ก็ จะเข้าวันที่ 18เด้อขอขบวนแห่เราก็คิดว่าคงจะเป็นอำเภอสูงเม่น นี่มีวัดแก้วมงคล
ประชุมมานี่เหมือนกันนะแต่เป็นเตยมาทางทททเนาะทางคุณ อะไรก็คุณ จารุพัฒน์ มีอะไรสารพัดช่างนะฮะทางคสนสกลเนาะอันนี้ทางของนะฮะทางแล้วก็ทางทีมงานผู้บริหารเทศบาลผู้นำ มากันครบถ้วนหมดวันนี้นะฮะวันนั้นก็ตะกี้ทางฝ่าย สงฆ์เนาะหลวงพ่อเจ้าวาดครับ
ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนท่านนายอำเภอนะครับเพราะว่าท่านนายอำเภอติดภารกิจ เป็นประธานนะครับใน ของชมรมนะครับ ครับผมก็ แนะนำกำนันทางอำเภอดูแลก็ เต็มที่นะครับช่วยกันเต็มที่นะครับในฐานะอำเภอ นะครับนอกจากว่าสุเมนมีงาน แต่ต้องแจ้งหน่อยนะครับเพราะว่านะครับได้พบปะนะครับได้พบปะได้ เสนอนะครับว่ากิจกรรมร่วมขอบคุณครับ
วาส เจ้าแล้วก็ คณะ กรรมการดำเนินงานไปตามวาระการประชุมนะเจ้าเนาะเจ้าก็ขอแจ้งให้ทราบตรงนี้ก่อนนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ได้ เชิญทางจังหวัด มาเป็น ประธานเป็นอย่างแล้วแต่ประจำมอบหมายกันก็ว่ากันไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนางานไปนะ ซึ่งปีนี้ก็ เป็น มันเป็นสองอย่างนะฮะมันครบการก่อสร้างองค์เจดีย์หรือองค์พระธาตุเนี่ยนะฮะ องค์พระธาตุ หรือว่าเจดีย์ครูบามหาเถรเนี่ยเปิดเริ่มสร้างปี07นะฮะเริ่มสร้างนะฮะปี07จาก บรมสารีริกธาตุเนาะหลวงปู่เพิ่นไปเอากับหลวงพ่อกับท่านเจ้าหลวงอินทวิชัยราชา เจ้าเมืองแปรสมัยนั้นนะฮะเมื่อเจ้าเมืองมอญเพิ่นก็คือสารีริกธาตุมาชุดใหญ่ๆเลยนะเต็มหมดสยามเนาะก็เลย ทางหลวงปู่กับเจ้าหลวงอินทวิชัยเนี่ยเจ้าเมืองแปรกับที่3นะฮะแล้วก็ไปจำพรรษาตรงนั้นอยู่ที่ วัดเชตุพนทำมาไว้ที่วัดนะฮะแต่เราจะแจ้งทีมนี่กันเป็นลายดอกซักนี่ของจังหวัดเนี่ยนะฮะถ้าเป็นของทั้งประธานเขาจะ
ตัวแทนท่านนายอำเภอนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคณะกรรมการ หน่วยงานทางจังหวัดนะครับ ทุกหน่วยงานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมเป็น ประชุมในการจัดงาน ประเพณีสรงน้ำนะครับ ของวัดสูงเม่น ในวันนี้นะครับ ครับบางกิจกรรมบางงานมันอาจจะบ่ตรงกันนะครับเนาะแต่เราได้ประชุมกันแล้วก็ ได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้ถ้าบ่ได้จัดประชุมแบบนี้ก็ต่างคนก็ต่างคิดไปนะครับนะไปคนละแนวละทาง แต่วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ทาง วัดนะครับ ได้จัดประชุมทำความเข้าใจทุกฝ่ายทุกจุดนะครับ ก็จะได้ดำเนินงานไปทิศทางแนวเดียวกันหมดนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านหนึ่งครั้งนะครับ จากตัวแทนท่านนายอำเภอนะครับ ขอบคุณครับ